สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็คัดมา สอง คู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างอาหรับเอมิเรตส์พบกับไทยนะครับ อีกคู่หนึ่งก็เป็นเวียดนามพบกับอินโดนีเซียนะครับ ก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลครับ ก็ฝากกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลสด บอลสเต็ป บอลเต็งและมีทีเด็ด วี ไอ พี ครับแจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ ใครที่สนใจครับก็คลิกที่ลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับ และที่สำคัญครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ channel ของพวกเราด้วยครับ วันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ ครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับก็เป็นโปรแกรมคัดเลือกบอลโลกนะครับ ยู เอ อี พบกับไทยแลนด์ของเรานะครับ ก็ เตะกันที่สนามซาบีสเตเดียมนะครับ ก็เตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ สำหรับผลงานที่พบกันล่าสุดนะครับ ก็เป็นฝ่ายไทยนะครับที่ชนะ ยู เอ อี มาด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านครับ ยู เอ อี ครับ ชนะ สาม แพ้ สอง นะครับสำหรับไทยครับ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับ ยู เอ อี ครับ กุนซือครับเบิร์ด ฟานมักซ์ไวนะครับเพิ่งจะเปิดถล่มมาเลเซียมาด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับทำให้เก็บ สาม คะแนนทะยานขึ้นเป็นที่ สอง ของกลุ่ม G นะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับนั่นก็หมายความว่า มักวายจะจัด ผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับลงสนามในวันนี้ครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็โดยมีอารี มักคุดนะครับที่จะเป็นกำลังหลักครับสำหรับวันนี้นะครับมาดูทางด้านของไทยบ้างครับก็กุนซือของไทยครับ นิชิโนะนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอให้กับอินโดนีเซียครับทำให้อันดับหล่นไปอยู่ที่สามของตารางคะแนนครับโดยมีแต้มเท่ากับ เท่ากันถึงสามทีมครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับนิชิโนะก็ วันนี้ครับต้องการจัดทัพเพื่อ เพื่อสามแต้มนะครับก็ถือว่า โอกาสลิบดีครับที่จะเข้ารอบนะครับสำหรับไทยแลนด์ของเราครับวันนี้ก็มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็โดยมีอดิศักดิ์ไกรสอนครับยืนเป็นหน้าเป้าราตะข่ายครับแล้วก็มีศิวกรเตียตระกูลครับธนวัฒน์นะครับที่มาจากเลสเตอร์ครับแล้วก็มีสุภโชคสารชาตินะครับที่จะเป็นสามประสานแดนรุกครับวันนี้ก็ค่อนข้างเดายากพอสมควรครับว่าจะจัดผู้เล่นทัพแบบไหนนะฮะ ถ้าว่ากันแล้วนะครับก็ คงมองว่านักเตะ ยู เอ อี ครับก็คงจะเหนือกว่าไทยนะครับสำหรับ คุณภาพนักเตะแล้วก็ แผนการเล่นนะครับแต่ก็ไทยก็จะสู้สุดฤทธิ์ครับก็เชื่อว่านัดนี้ครับไทยจะยันเสมอ ยู เอ อี ได้ครับก็คาดว่าจะเสมอไว้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ฮะ เรามาปิดท้ายกันคู่ที่สองครับก็เป็นคัดเลือกบอลโลกครับกลุ่ม G เช่นเดียวครับก็เป็นเวียดนามพบกับอินโดนีเซียนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับที่สนามอันบัก มักซุสสเตเดียมนะฮะสำหรับผลงานทั้งสองทีมที่พบกันล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายเวียดนามครับชนะมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับมาเริ่มกันที่เวียดนามครับสำหรับเวียดนามครับชนะสามครับเสมอสองครับ สำหรับอินโดนีเซียครับก็แพ้สี่เสมอหนึ่งครับก็มาแพ้เสมอกับไทยนั่นเองนะครับ เวียดนามครับมีโอกาสเข้ารอบเปิดกว้างครับจาก หลังจากที่ไทยทำได้เสมอแค่อินโดนีเซียครับหากวันนี้ครับ ทำแต้มได้ครับก็มีเปอร์เซ็นต์มากครับที่จะเข้ารอบไปนะครับสำหรับเวียดนามนะครับ ก็ นัดล่าสุดครับก็อุ่นเครื่องเสมอกับจอร์แดนมาสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็ สำหรับนักเตะหลักๆครับของเวียดนามครับก็จะมีดังวันลำครับผู้รักษาประตูจาก เซเรโซโอซาก้าครับและก็มีดังวันฮาวครับฟูลแบ็กตัวเก่งครับจากฮานอย เอฟ ซี ครับที่ ไม่มีชื่อในชุดนี้นะครับ สำหรับอินโดนีเซียครับก็เซอร์ไพรส์ครับนัดที่แล้วก็บุกเสมอไทยด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับทำ แต่ทำให้ดาวรุ่งหน้าใหม่ครับของอินโดนีเซียครับก็เล่นได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับนัดที่ผ่านมาครับสำหรับวันนี้ครับก็จะจัดเต็มเหมือนเดิมครับ สำหรับเวียดนามครับก็เหนือกว่าเยอะครับแต่ก็ประมาทอินโดนีเซียไม่ได้ครับขณะที่ไทยยังโดนมาแล้วครับแถมยังยิงได้ถึงสองลูกครับแสดงให้เห็นว่าเกมรุกไม่ธรรมดาครับเช่นเดียวกับจังหวะเล่นก็ไม่ธรรมดาครับมีโรคโต้กลับน่ากลัวเลยทีเดียวครับสำหรับอินโดนีเซียครับแต่ดูแล้วครับเวียดนามครับก็ยังเหนือกว่าครับก็เชื่อว่าเวียดนามจะชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้นะฮะ